รู้ได้ไงอ่ะ
ฉันรู้มันเล่าให้ฉันฟังหมดทุกอย่าง everything จิงกะเบล
แล้วมันแล้วมันมันไม่ยอมอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่ยอมเขาไม่เอามัน
ทำทำไมวะ
ก็เขายังไม่กล้าหรอมั้งบอกเขาก็ไม่อยากเอาสัตว์ประหลาดเนาะ
โอ้แล้วมึงอะแล้วมึงตัวมึงตัวเหี้ยอะไรดีกว่า
ใคร เอาสัตว์ ฉันสวยบ้างเถอะ
อืมมึงทุเรศกว่าอีกเหอะ
เนี่ยถ้าเกิดฉันเมาแล้วใครจะมาส่งฉันหัวหมากล่ะ
อ่ะมึงก็กลับมึงเองดิมึงก็พาผู้ชายไปส่งดิ
โอ้ยแรงเนาะ
อืมแต่เรื่องแต่เรื่องยิ่งอ่ะยิ่งยิ่งบอกทำไมกูจะไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยมันชอบมันชอบโมโมโมอ่ะ
กลับกับใครลืมไปแล้วฉันเอา เดี๋ยวโทรหาผัวเดียฉันดีกว่า
เออ มันไปหรือเปล่าเหอะ
จะได้ให้ผัวเดียมาส่ง
ไม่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 เรื่องเรื่องเรื่องยิ่งนี่คือว่าไงมันสรุปมันไม่เคยมันจิ้นไปแหละ
ทำไมล่ะตอนดูสนใจมันมากกว่าฉันอีกนะ
มันจิ้น เออก็ชอบชอบมันช่วงนี้รักรักมันมากเลย
โทรหามันสิมันโทรหาฉันทำไมล่ะ
กูไม่ได้โทรหามึงอ่ะมึงโทรหากูทำไม
แค่นี้นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ส่ง message มาหาฉันทำไม ไอ้ใช่ไหมจะบอกสิว่าไม่ได้ส่ง message มาหาฉัน
ไม่เคยส่ง message ไปหามึงเลย
อ้าวแต่ละแน่
เอาจริง
แล้วคันส่งมาฮะคืนน่ะ
ๆส่งมาว่าอะไร ส่งมาว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มึงมั่วละ
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าว่าควรจะไปกันวันเสาร์เนี่ย คันจริงๆเลย
อ่ะก็ไม่นั่น message อันนั้นไม่ไม่ใช่ นั่นมันอีเวนต์คนมาได้หมดแหละ
แต่นะมันเป็นแบบข้อความหวานแหว่างั้นเถอะ
เออ ไม่ได้ตั้ง
เออเลวเลวพอ
ไม่ได้ตั้งใจส่งให้มึงหรอกเสือกรู้ได้ไงไม่รู้
โอ๊ยตายแล้วผู้ชายคนนี้ รักอ่ะ
<laughs>
ตัว ชอบมากผู้ชายเลวๆเนี่ย
เฮ้ยแต่เฮ้ยจะไปร้อยยิ่งนิดนึงนิดนึงดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยบอกกันรู้สึกว่าเธอสนใจมันมากกว่าฉันอีกนะฉันไม่ชอบนะเนี่ย
จริงเหรอก็ชอบอ้นนั่นแหละแต่แบบคือของอ้นรู้แล้วว่าคือแบบอ้นมันคุ้นเคยยังไงก็ได้อะ
โอ๊ยตายแล้วดูเนอะ
อืมแต่แบบของยิ่งไม่รู้อะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีวันนี้ฉันอยู่แบบกับเพื่อนสาวหลายคนฉันไม่ค่อยสะดวกการที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคหลังไมค์ก็ได้จ้ะ
นี่
จ๋า
เราว่าเราจะกินอะไรกันดีอะที่รัก
กินน้ำอะไรไหมอยู่น้ำอะไรไหม
เธอให้ฉันได้ปะล่ะ
โอ้ให้ได้ บ้านกูทำแป๊บน้ำเอาไหมอะ
ได้นะ
บ้านกูทำแป๊บน้ำเอาไหม
โอ้ย แรงงานแกดีกว่าฉันเอา
เออโอเค
คนแล้วคนงานเธอเลิศเลิศป้าหล่อๆบ้างปะ
พม่าฟิตเปียะ
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
ไปพูดจริงนะเนี่ยชอบจังเลยอ่ะนี่วันก่อนเมื่อวันก่อนไปเมืองจำลองมาว่าเออยังนึกถึงเธอเลยว่าถ้าเลยไปอีกหน่อยก็คงบ้านเธอแล้ว
สน พูดจริงพูดจริง พูดจริง พ่อมึงจำลองแม่มึงไก่ชิบหายเมืองโบราณปะ
อ้าว ไปทางเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
เมืองโบราณหรือเปล่า
เออเมืองโบราณนะเมืองจำลองเออนั่นแหละโอ้โหพูดผิดนิดเดียวไม่ได้เลยเนาะ
เออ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 เมืองจำลอง คือมันไม่ได้ใกล้เลยนะเมืองจำลองกับเมืองโบราณเนี่ยอีอีดอก
เออแต่มันก็ไม่ไกลกันมากไม่ใช่เหรอ
โคโคแต่เมืองเมืองโบราณไม่ไกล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 
เออเมืองโบราณฉันพูดผิดเมืองจำลองมันให อยู่พัทยา
เออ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 
นั่นแหละเมืองโบราณนั่นแหละฉันไปมา
โอเคโอเค โอเคโอเค
ฉันว่าเออแถวบ้านเธอบ้านเธอต้องอยู่แถวนั้นฉันก็เลยว่าจะหาทางไปไม่ถูกหรอก
อืมอืมพอแล้วกูจะกินข้าวแล้ว แต่เรื่องยิ่งแต่เรื่องยิ่งอัปเดตหน่อยนะ
อ้าว เลิกกินข้าวแล้วมาบอกอะไรฉันนะฉันอิ่มด้วยไง
เฮ้ยอ่ะอืมก็กินไว้เผื่อจะแบบหิวน้ำอะไรเงี้ย
แล้วฉันต้องตัวยังไงต้องใส่ผ้าใบไว้ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่งชุดราตรีมาเลยเลย
เออแต่งไปจริงๆนะมึง
เออมึงกล้าปะมึงกล้าปะ
ให้กูเข้าไปกินด้วยจะเตะให้
มึงกล้าปะ
กล้า
โอเคมึงกล้าพระบ่อยยิ่งใส่แต่งชุดราตรีมาด้วยนะ
ไม่เอาหรอกฉันสงสารมันเวลามันไปกับฉันที่ไรฉันดูสวยกว่ามันเยอะ
ไม่เมื่อกี้มึงบอกอะไรมันไม่ขอถามถามจริงๆขอเรื่องยิ่งอีกอีกนิดนึงคือมันแบบมันบอกว่ามัน
แบบ
มึงรู้มึงมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เคย
แต่ว่า ไม่เคยอะไรยังไง
มันบอกมันบอกว่ากูเคยเคยหรือไม่เคย
เคยยังไม่เคยอะไรยังไงไม่เข้าใจ
สะดืบดากอะ
แกเคยเหรอ
ไม่ใช่อียิ่งอียิ่ง
อ๋อตกใจเลยนึกว่าแกเคยมาถ้าแกเคยแล้วจะไม่เอาฉันก่อนฉันเคืองนะ
โอเคจ้า
ไม่ก็มันก็เล่าให้ฉันฟังมันบอกว่ามันไปแบบโดนผู้ชายลุมแบบว่าดูดแบบว่าถึงสุดฤทธิ์
โอ้เหรอมันมั่นใจมากว่ามันสวยว่างั้นเถอะ
ที่แบตจะหมดแล้วไอ้ตังจะหมดแล้วเดี๋ยวโทรอีกเครื่องก็ได้
โอเค ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ ค่อยคุยกัน พอดีกินข้าวก่อนได้ไหม
เออพรุ่งนี้กี่โมงไม่วันเสาร์กี่โมงนะหกโมงใช่ไหม
มึงก็ดูเวลาดิครับ
อ่ะแล้วฉันจะรู้ได้ไงแกไม่ได้ส่ง message มาหาฉันนี่
งั้นมึงก็ไม่ต้องไปโอเคไหม
ฉันก็ฟังข่าวโคมลอยมาฉันจะรู้ได้ไงล่ะ
เออเอองั้นงั้นงั้นมึงก็ไม่ต้องไปโอเคไหม
เอออ่านจริงๆเลย
โอเคเดี๋ยวไว้คุยกันอีกที
หกโมงหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งแปดหมด